สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับพวกเราวง
ไวเปอร์
วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นะครับ พบกับพวกเราได้ที่งานสัญญาหน้าฝน Meeting Camp นะครับ มีกันถึง 3 วงนะครับ จะมีที่มากร วงยอดชายราชบุรีนะครับ แล้วก็สนุกกันต่อกับพวกเราวงไวเปอร์ จากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จัดที่ณลานตรงข้ามวัดพระศรีอานะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ กับงานสัญญาหน้าฝน Meeting Camp 31 พฤษภาคม 2568 นะครับ กับวงที่มากรนะครับ ยอดชายราชบุรีพวกเราวงไวเปอร์ อย่าลืมไปสนุกกันนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ณลานตรงข้ามวัดพระศรีอาอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ลงทะเบียนหน้างานรับเข็มกลัดสติกเกอร์ wristband นะครับ รับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับ ไม่รับโอนนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดเงินสดไปด้วยนะครับ เพราะว่า หน้างานเราจะโอนไม่ได้นะพี่นะ บัตร 200 บาท อย่าลืมไปสนุกกันเยอะๆ กับพวกเราวงไวเปอร์ จากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวให้ลุงได้ฝากอะไรไว้หน่อยก็แล้วกันครับ ไม่
แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เราจะมีสติกเกอร์ของวงนะครับ ผมจะทำไป 100 ชิ้นนะครับ ไปแจกกันนะครับผม 100 ชิ้นเลยนะ เป็นสติกเกอร์วงนะครับผม 31 พฤษภาคมนี้เจอกับเราแน่นอนกับพวกเราวงไวเปอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หัวใจสิเพก็บ่ทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกจุกให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีใครฮักก็บ่เป็นหยังเจ้าจือ